ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวัตและก็วันเสาร์เมามีมนะครับก็เป็นรายการที่ท่านผู้ชมเนี่ยส่งมีมมาร่วมสนุกกันนะครับ มันจะมันขนาดไหนอาทิตย์นี้จะเป็นยังไงนะครับไป อ่าฮะเมื่อคุณกดข้ามนะครับ อ่า dialogue อ่าบทสนทนาในเกม เราจะเป็นยังไง เฮ้ย เคยมีคนเอาผมไปทำแบบนี้ด้วยนะ เออจริง ไอ้ฮืบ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 เนี่ย เอ่อ น้องคนเดิมเลย แถมอีกคลิปหนึ่งครับ อืม โอเค โอเค ได้ อ่าฮะ นีโอ ฉันไม่ต้องคาดเข็มขัดนะ นีโอ ฉันรออยู่ อ่ะ เฮ้ย ขับใครขับคา <laughs> คือมันจะเป็น curve เอ่อ จะเป็นช่วงที่เครื่องบินบินมาแบบนี้นะครับ เสร็จปั๊บเขาจะดิ่งลงแบบนี้ ฟืบลงไป ถ้าใครไม่คาดเข็มขัดนะครับ จะอยู่ในสถานะแรงโน้มถ่วง อืม ที่เป็นศูนย์ zero gravity นะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะหา พยายามหาภาพมาให้ดูนะครับ แต่ช้าก่อน เพราะคลิปนี้สนับสนุนโดย OPHTUS ซึ่งรุ่นที่ผมใส่ก็เป็นรุ่น Zero ขาแว่นมันบางมาก หมดปัญหาฟันฟานมาหักขาแว่น มันเป็นแว่นกรองแสงที่ช่วยรักษาตาเราจากแสงสีฟ้านั่นเอง ช่วยถนอมสายตาด้วย ใช้โค้ดชีวัตลด หนึ่งร้อย บาท ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ OPHTUS รับประกัน หนึ่ง ปี เปลี่ยนแว่นน้อยกว่าเปลี่ยนแฟนอีก <laughs> อืมมาอีกแล้ว แล้วก็ยิ้มใช่ไหม <laughs> น้ำตาแตก ประเด็นทำไมฟันเหยินวะเนี่ย เชิญนั่งจ้า ส่งครั้งที่แปดสิบห้าโอ้โห โอเค คลิปไม่มีเสียง อ๋อ อ้าว อันนี้มันก็รู้ใจเกิน เออมีลูกหมามาด้วยนะครับ แต่ลูกหมาโดนผูกเชือก แล้ว แล้วแค่นี้ใช่ไหม คือเอาเก้าอี้มาให้นั่ง ฉลาด อยากออกสักครั้งครับ โอเค เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ครั้งที่ยี่สิบเอ็ดครับ โอเค แล้วหมามันจะฟินใช่ไหม ไม่ฟินละ ครั้งแรกขอหน่อยครับ
Hey, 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 bro, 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 bro. What are you listening for?
ฟังเพลงอะไรอยู่เนี่ย
You know, are you? Oh, yes, I know. Oh, thank you, bro. Thank you, bro.
Okay, thank you. Bye.
Uh, okay, bye-bye.
เพลงอะไร โอเค เขาพัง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  ฟังเพลงซึ้งนะครับ แต่เต้นบีบอย ครั้งแรกครับผม
ไม่มีรถหรูให้เธอนั่ง ไม่มีรถถังให้เธอขี่
อ่า อืม
ไม่ต้องเสียใจไปนะคนดี
อืม
เดี๋ยวซื้อรถดีให้เธอกิน
เออ เยี่ยม มาจบที่รถดี ดีที่ใช่ไม่ไม่ใช่บะหมี่กึ่ง ครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ แต่ขอลองอีกสักครั้งหนึ่งนะกูตายแน่นกหวีดเล่นเข้า ดูดีไหมเนี่ย ผมว่าเฟกว่ะ แล้ว แล้วยังไง <laughs> โอเค อันนี้ได้อันนี้ได้ ครั้งที่สามครับ รอรอบเก็บตกก็ได้ อ่าฮะ ดูที่จะได้ออกไหม <laughs> เอ้ยนี่ได้ออกได้ออกเฮ้ย Mobile Legends ด้วยเหรอ อ๋อ ผมไม่ได้ล็อกอินเป็นอาทิตย์แล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวต้องลอง ลองไปเปิดดูนะครับ มันอีเวนต์อะไรวะเนี่ย อ่า เชิญแซงคิวกูเลย ยังไงอะ <laughs> <laughs> มึงจะตัดผมเขาหรือมึงจะสระผมเขาเนี่ย หรืออย่างอื่น รอเก็บตกครับ อืม ใครอีกเลยทีนี้
สามเสียงละสามเสียงที่เราต้องเจอเวลาเล่น จี ที เอ
เออเออเออโอเค
ตึง สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีนะพี่เป็นไงนะ
อ่ะอายุเท่าไหร่ครับ
หนึ่งอายุสี่ขวบนะ นี่มันใหญ่มากนะแม่ไม่
อือฮึ อือฮึ
รอเลย
พูดอะไรวะสสวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับผม น้องชื่ออะไรครับผม มีอะไรให้ช่วยเหรอครับ
อ๋อเออไม่ไม่เป็นไรครับพี่ครับสวัสดีครับไว้เจอกันครับเฮ้ยสวัสดีครับสุดหล่อชื่ออะไรครับ
เอ่อเอ่อชื่อท็อปครับ
อ๋อเฮ้ยนี่อยู่กับใครอยู่กับแฟนเหรอ
เอ่อใช่ครับผมแต่ว่าผมอะอยากจะบอกแฟนผมว่า รักเธอนะครับจุ๊บมั่ว
ไอ้อันแรกเข้าใจอยู่เนี่ยอาจจะอายแบบว่า สวัสดีค่ะหนูชื่อ หนูชื่อแต่อันที่สองนี่คือ อ่ะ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 สมมตินี้เป็นไม้นะไม้แม่งอยู่แบบเนี้ย
สวัสดีครับเออมีอะไรพี่ช่วยไหมครับ เออ เออพอดีว่าเดี๋ยวพี่จะไปจังกะลาตรงนั้นนะครับให้พี่ช่วยได้ไหมครับ
ส่วนอันที่สามนี่แฟนทิ้งนะครับ อยู่แฟนใช่ไหมเนี่ยก็ ก็ อาจจะใช่นะครับแต่ พอดีว่า ผมอยากให้แฟนเนี่ยรับรู้ว่าผม <laughs> เฮ้ยคนเล่น จี ที เอ มันน่าสงสารขนาดนั้นเลยหรือวะโอเคนะครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิป ใส่หูฟังทีหัวกูบุบเลย <laughs> คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณน้องๆด้วยนะครับที่ส่งมีมมาร่วมสนุกกันนะครับแล้วเจอใหม่ part หน้า บายสวัสดีครับเจ๊